ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับผม เย้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับนะผมก็จะมาแปลงร่างเป็นไก่ EP ที่1มาเรามาเล่นมอดแปลงร่างกันเลยนะทุกคน ซึ่ง อันนี้คืออะไรนะครับเป็นแปลงร่างเป็นคนเนาะซึ่ง EP ที่1คือแต่ละ EP ผมจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ แล้วแต่นะครับคือมอดนี้มันจะแปลงร่างได้บางตัวเนาะคือแบบผมอยากให้มันแปลงร่างได้ทุกตัวในเกมอ่ะ มา นี่ไก่นะครับ ผมลืมปรับ survival นะผมปรับก่อน ซึ่งนี่คือไก่นะท่านผู้ชม นี่ครับ ความที่ผมต้องเอาชีวิตรอด มันไม่ได้แค่แปลงร่างอย่างเดียวครับ เลือดด้วยความสามารถด้วย มา แต่ดีอย่างหนึ่งก็คือตกจากที่สูงไม่เป็นไรแต่ดูเลือดสิท่านผู้ชม คือโดนเลยนิดหน่อยก็ไม่ได้เลยอะ จริงไหมถ้าสมมติโดนพวกซอมบี้ตีเนี่ยอาจจะตายได้เลยก็ได้นะมา เดี๋ยวผมขอ หาของแถวนี้ก่อน รู้สึกว่าผมจะไม่ได้ไปฆ่ามังกรหรอกเอาอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ค่อยจบคลิปละกันนะเพราะว่า คือผมไม่ได้เล่นจนจบ Ender Dragon ละกันคิดปะ มันอาจจะจบ Ender Dragon EP ที่2ก็ได้สมมติแปลงร่างเป็นไก่ EP 1แล้วก็มี EP 2สมมติแปลงร่างเป็นไก่เสร็จแปลงร่างเป็นผึ้ง EP 1เอ้ยผึ้ง EP 3แล้วก็ผึ้ง EP 2 4นะครับแบบแยกเป็น2 2 2อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ทันเนาะมาเดี๋ยวผมขอ แถวนี้มีอะไรหรือเปล่าอย่างแรกเลยเจอวัว หนึ่ง ผมไม่ค่อยจะกระโดดเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันสโลนะครับ ตีอย่างเงี้ยเดี๋ยว damage คือแบบ วัวยังไม่ตายอ่ะคิดดู มา กินอาหารก่อน ผมอยากเจอไอ้นั่นนะครับหมู่บ้านอ่ะเขาเรียกว่าหมู่บ้านอ่ะ หวัดดีไก่เราเป็นเพื่อนนะเราเป็นเพื่อนกัน ไม่มีใครเป็นเพื่อนกับเราเลยเราเป็นไก่ตัวเดียวก็ได้มา ผมต้องไปนั่นไงนั่นไงหมู่บ้าน ยังไม่ทันพูดเลยเจอแล้วเย่ไปกันเถอะ เจอหมู่บ้านแต่อย่าไปตี iron golem หรืออย่าไปตีพวกชาวบ้านเนาะ มามี blacksmith หรือเปล่า จะได้ใส่ชุดเกราะให้กับ เจ้าไก่ตัวนี้ ก็แบบโอ้โห slow เกินเฮ้ย แกะ3ตัว มาฆ่าเลยผมจะได้ไม่ต้องมาขโมย อะไรอะ หนีทำไม หนีทำไมหนีทำไม หนีทำไม ขอหน่อย ไหนแก โอ้ย โอ้ย อาจจะเล่นยากนิดนึงอาจจะมีมาขยับนิดนึงผมก็เลยทำให้มัน มาสุดท้ายแล้ว ผมอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะคลิป EP ที่4อ่ะ ผมกำลังถ่ายคลิปนี้อยู่ไง ซึ่งผมก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน มาสวัสดีหมู ผมว่าฆ่าหมูด้วย โอ้ยอย่าหนีอย่า ถ้าแกยิ่งหนีแกยิ่งตายนะแกยิ่งตายนะ ขอเป็นอาหารก่อนเดี๋ยวฉันน่ะจะคืนชีพแกเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นแกมั่ง โอเคได้มาแล้ว ก่อนอื่นเลยปล้น ในนี้จะมีอาหารไหมโอ้มีแต่หนังสือ ผมว่ากินอาหารดิบๆสุกๆไม่ดิบๆไปก่อนเลยมา กินอาหารดิบๆไปก่อนเลยจะได้ ประทังชีวิตหน่อย โอเคเต็มแล้วเฮ้ยทะลุบล็อกครับ ว่าแต่ว่าเก็บหนังสือไว้หน่อยก็ได้ เดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจก็ได้นะผมไป เอาของพวกบ้านอื่นก่อน มีเตียงด้วยนะครับ อาจจะค้างนิดนึงแป๊บนึงนะ โอเคเมื่อกี้มีค้าง ในนี้ไม่มีของ บ้านนี้มีของไหม ไม่มี บ้านนี้ไม่มี โอ้ไม่มีบ้านไหนมีของเลยเหรอวะ จนนะสิ มีแต่หนังสือเหรอ นี่ไงบ้านนี้ บ้านนี้มีผู้ที่ปรุงยาสำคัญสำคัญ สำคัญอยู่สำคัญอยู่ มา มีกล่องไหม โอ้โหไม่มี คือเหมือนไม่อยากให้เราปล้นมากเฮ้ยเบสมิธ นี่แหละงานเสร็จเรา ก่อนจะ ของดีๆ โอ้ my god โอ้ my god ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มา นี่นะครับมีชุดเกราะมีดาบ มีเหล็กทั้งหมด5ก้อนครับ และเราตี iron golem อาจจะดอก5ก้อน ดอก5ก้อน กลายเป็น10แต่ไม่ drop หรอก ผมไม่ได้มีโชค เฮ้ย นี่ไงข้าว เจอข้าวแล้ว หลบแม่น้องแมวหลบไปหน่อย ขอหน่อยนะว่า NPC เดี๋ยวฉันก็ต้องกลายเป็นร่างเป็นนายถ้ามันกลายได้ ฉันจะมา เป็นเกย์และฉันก็จะต้อง โดนถูกขโมยและโดนถูกฆ่าแน่นอน มาเก็บมา เอาแปลงร่างเป็นไก่น่าจะมี EP เดียวนะ EP เดียวแปลงร่างเป็นไก่เสร็จผมไม่รู้นะอันนั้นผมพูดเล่นๆว่าผึ้งนะ อาจจะเป็นก็ได้อะบอกไปเลยต่อไปเป็นผึ้งอะนะเห็นปะเห็นปะ มีความสามารถคือบินได้เว้ย บินได้นะ นี่มีข้าวนี้ด้วยเหรอมาเก็บ เอาเมล็ดมันมาด้วยดีกว่า นี่เอาเมล็ดมันมาด้วย ถ้าไม่เอาเมล็ดมันมาก็ โอ้ย โอ้อะไรเนี่ยเป็นไก่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับต้องมาแบบสโลว์ไม่ใช่ดิเลือดน้อยจริงโอ้โห จะมืดแล้วทำไมมันเร็วจังอะ ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วมันเร็วเกินไปแล้ว มาใส่ชุดเกราะเลยโอ้โหไก่ใส่ชุดเกราะปะ ก่อนอื่นผมตัดไม้ก่อนเลย ยังไม่มีอุปกรณ์เลยจริงๆ ผมอาจจะสำรวจต่อนะหมู่บ้านแต่ผมต้องนอนก่อน มา มีเลือดสองดวงเอง เลือดสองดวงแบบคือไม่เห็นดวงแรกอะเห็นในดวงที่สองอะเห็นดวงแรกนิดๆหน่อยๆอะ ในมือถือนะแต่ถ้าในคลิปอะอาจจะเห็นเต็ม โอ้ย มา ทะลุบล็อกอีกแล้ว นี่แปลว่าผมก็ทะลุบล็อกได้ดิ อ้าวไม่ได้ทีนี้ไม่ได้ใช่ไหม พอผมทะลุบล็อกได้นะ นี่แหละเจ้าฉันขออยู่หน่อย มาอย่างแรกเอานี่เก็บไปเลยเอาดาบ pickaxe มา อย่างแรกครับเป็นโต๊ะ craft เลย นี่ แล้วก็ craft เป็น ขวานเหล็ก ขวานเหล็ก craft เป็นขวานเหล็กโอเคแล้วก็จะได้ขวานมา แล้วก็แปลขนมปังเป็นอาหาร ยืด ยืด หนึ่งจุดได้33อัน และได้38เพราะรวมกับไอ้นั่นด้วย มาครับโอ้ย เสียง มอเตอร์ไซค์เต็มเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ เสียงอาจจะมีรบกวนนิดหน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะทำอะไร ทำอะไรนะ เฮ้ย ผมเหลืออยู่2อัน เอาแล้วมันมีอุปกรณ์อย่างนึงเขาเรียกว่า ชิวเชลชิวเรียกว่าชิวแล้วกัน แปลว่าโล่มันใส่ให้เลยมา แล้วก็อันสุดท้ายคือ นอนไป โอ้โหเมื่อกี้ผมนั่งอย่างเงี้ยนั่งแบบไกลๆเลยอะโอ้โหเดี๋ยวผมขับเมื่อกี้มากเดี๋ยว อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมปัดมืดแป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะท่านผู้ชมอาจจะวุ่นวายนิดนึง นะ นี่ต้องปรับมืดอย่างนี้ดูนะ เพื่อนอนเพื่อ ไม่รู้จะนอนทำไมโอ้โหนั่งตายถ้าอย่างนั้น ไปท่านผู้ชม วิลเลเจอร์เป็นอะไรเนี่ยนี่นั่นแหละไป เรา จะดูที่นี่กันว่ามีสิ่งของอะไรไหมโอ้ย ผมว่า หาเรื่องกับ ไอ้นี่ละกันโหไม่อยากหาเรื่องเลยหนึ่งกี่บล็อกวะท่านผู้ชมให้จะต่อขึ้นหนึ่ง อ่ะประมาณนี้แล้วกัน5บล็อก เดี๋ยวผมกลัวว่ะ1 2 3 4อะไรวะ อะไร โอ้บักด้วย ไม่เราไปเก็บของ โอ้ยล่อนโกเลม โอ้ต้องต่อ5บล็อกนะ5บล็อกก็5บล็อก มา ของหายไหมเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วของจะหายหรือเปล่า ชิบชิบอาชีพชิบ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 อาชีพอาชีพนี่เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไปแป๊บนะแป๊บหนึ่ง มาถ่ายรูป เกิดเป็นไก่ จะเขียนว่า เมื่อผมกลายเป็นไก่จะเป็นยังไงไปดูกันเลยอาจจะเขียนอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยว ทำไมแปลกๆนี่ไม่มันคนนี่ไก่ มันก็ไม่ได้ทำอะไรละเอียดอะไรเยอะมากหรอกแต่ผมว่ามอดนี้ดีนะ ชอบ ตรงแถวไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ย สวยแล้วไง สวยแล้วไง ตรงไหนแล้วเนี่ย ต้องอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเกือบไม่เจอ นางงู <laughs> ด่าไปนิดนึงเนาะ คือแบบซอมบี้อ่ะควรจะหน้าโง่เนาะแต่ไม่ใช่แบบโกลิมโกลัมอะไรเนี่ย มา ก็ ใส่ให้หมดเลย อาจจะมีอันนี้ด้วยนะคะเป็นที่แปลงร่างเนาะ มา ออกไปสิ ของเลยเต็มเลย ได้เดี๋ยวจะตี iron golem ใหม่ค่ะเนี้ยตายแน่แก ไป โอ้โห What the hell โกงเกินไปหรือเปล่า โอเค ถ้าผม ตายอีกครั้งสมมุตินะ ไม่ใช่สมมุติดิถ้าผมตายอีกครั้งจบคลิปเลยนะครับนะซึ่ง ผมลืมไปถ้าผมจะเล่นอะไรอะ challenge เกี่ยวกับ อะไรอะไก่อะเป็นไก่แปลงร่างเป็นไก่ผมต้องมี3ชีวิตแปลว่าเหลืออีก1ชีวิตนะครับ โอ้โห ไม่หาเรื่องแล้วไม่น่าเลย ไป ถ้าผมตายอีกรอบนะตายแบบโง่ๆอ่ะคือ จบคลิปเลย ตรงไหนอะ เชื่อเลย ถ้าผม ไอ้นั่นอีกรอบหนึ่งผมก็จะจ่ายเพราะฉะนั้นไม่เอาครับ อย่านะครับถ้าผมฆ่ามันได้ก็แล้วแต่มันเรื่องของมันแต่คือผมแพ้มารอบแล้วไง2รอบแล้วไงตายมา2รอบแล้วไง ไม่มีทางที่ผมจะชนะที่ผมจะไม่ใช่ที่ผมจะ จัดการมันได้อะ มาตรงนี้ โอ้มีหมาด้วย ไอ้ลังโกเลมมาดีมาดีลังโกโลโลเลมโลเลมโลโลมีโลมีเลมมีโล มีโล มีโลมีเลมมีโลมีโลมีเลม โกเฮมโกเฮมอ้าวตีไม่ถึงอีกไหม อ้าวตีไม่ถึง นู่นแหละ เย้ใครจะโง่ล่ะครับ อ๋อ เอาบล็อกมาบล็อกหนึ่ง แล้วก็รีบขึ้นมานี้ อ้าวสวยแล้วไง เดี๋ยว เป็นอย่างนี้ นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้ไม่กล้าตีเลยวะ ใส่ชุดเกราะก่อน ใส่โล่ด้วยเนาะ ใส่ไป ใช้ดาบด้วยกัน เดี๋ยว damage มันเท่าไหร่กันวะเนี่ยอันนี้6อันนี้5เอาใช้ดาบแล้วกัน อุ้ยตายไหมเนี่ยจะฆ่าตายไหมเนี่ย จะฆ่าตายไหมเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว นี่เป็นไง เป็นไง ตายไปซะตายไปซะเอาเหล็กมาให้ข้าซะ ได้มา3 อันมั้ง มา ได้เวลาไปสักที ของนี่ก็ทิ้งไป ทิ้งไป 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 มาครับมาเอาชีวิตรอดกันต่อ จำคำที่ผมพูดไว้จำได้ไหม ถ้าผมตายคือผมจบคลิปเลยเนาะใช่ปะเออ ใช่ ใช่อยู่แล้วแหละ ไปครับ ไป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  ผมไม่สำรวจแล้ว นอกจากจะมีอาหาร ถึงผมใจนั่น จะเข้าไป หนังสือผมไม่เอาแล้ว โต๊ะปรุงยาไม่เอาแล้ว ที่ปรุงยาผมไม่เอาแล้วไป่ะ ออกจากหมู่บ้านกันเถอะบ๊ายบายหมู่บ้าน ฉันต้องไปแล้วแหละ ก่อนไปนี่ผมต้องมีไม้เยอะๆเลยนะ ต้องตุนน่ะ คือแบบ ไม่มีเลย เอ้ยลืมไปเลยก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ลืมทุกคลิปจะบอกเลย แล้วก็มาพูดตอนหลังๆกลางๆคลิป มา ต่อครับต่อ อะไรของผมไม่รู้เนี่ย สวัสดีน้องแกะ ผมว่าขวานเหล็กขุดมันอยู่นะ ขุดประมาณเยอะๆเอาเยอะๆแล้วกัน ถ้าผมไม่ตายเอาอย่างงี้ อาจจะต้องสร้างบ้านให้เสร็จถึงผมจะจบคลิปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือมันก็ไม่มีทางเลือกไหนแล้วเนาะ มันก็ยาวเกินไปมันก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ยาวเกินไปเพราะผมไม่ว่างไง มีการบ้านต้องทำ มา มีงานต้องทำ 30 31 32 33 34 35ใช่ปะ 35ปะ โอเค 35อ่ะขูดอีกสักหน่อย ขุด ตัดเยอะๆเลย โอเค51อันแล้วผมพอดีกว่า พออะไรล่ะ ประมาณนี้พอไป ไปครับท่านผู้ชม มีเฮ้ย มีดอกไม้ด้วยผมชอบดอกไม้สีนี้ นี่ เอามาเลยหนึ่ง เอามาเลย ย้อมสี ทำเตียง เตียงสีนี้ ชอบที่สุดเลย อาจจะดูแบบเหมือนผู้หญิงไปไหนช่างมันปะ ต่อครับต่อ ผมตรงนี้มันรู้สึกแบบ มันมีแต่ป่าครับท่านผู้ชม ผมจะสร้างบ้านที่โล่งๆหน่อยอ่ะ เฮ้ยตรงจุดเกิดผมมันก็โล่งนี่หว่าจริงไหมจริงไหมท่านผู้ชม แต่ผมว่าไม่ต้องกลับไปหรอกผมว่าผมก็มาไกลแล้วนะ จริงๆผมมาไกลแล้ว ผมโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมไปเขาบอกว่า7 มิถุนา ใกล้7 มิถุนาแล้วนี่เห็นเขาบอกเดี๋ยวเจอกันช่องนั้นนะชื่อช่องอะไรทั้งอย่างนึงแหละ ผมก็กดติดตามเขาแล้วนะก็ฝากไปกดติดตามเขาด้วยผมจำชื่อช่องไม่ได้นะขอโทษที ผมไม่ได้ใส่เครดิตช่องเขาไป มา มีอะไรมั่งโอ้โห มีน้ำเต็มๆน้ำเต็มอย่างงี้มหาสมุทรชัดเจนใช่ไหม เฮ้ย หรือว่าผมจะทำ บ้านกลางน้ำเป็นความคิดที่ดีไหมทำบ้านกลางน้ำอ่ะ เป็นความคิดที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ เป็นความคิดที่ แย่ที่สุดเพราะว่ามันใกล้มืดแล้วเดี๋ยว monster มา คือผมต้องนอนอย่างเดียวคือไม่นอนไม่ได้ครับ มา นอนเลยไม่ไหวแล้ว monster จะมาลุมไหมเนี่ย เร็ว มืดเร็วๆสิ monster เกิดแล้ว monster จะเกิดแล้ว ผมตายนี่คือถ้าสมมติ อาจถ้าโดน skeleton หรือโดน creeper นี่คือตายเลยนะหรือซอมบี้เนี่ยน่าจะตายเลยครั้งเดียว นอน โอ้โหทีนี้หันไปฝั่งนั้นอายหน้าละสิผม ไปกันครับท่านผู้ชมไป เลยวิเจอไก่ตรงนู้นด้วย โอ้โหเจอยาว นี่มา ได้เวลาสร้างบ้าน ตรงนี้นั่นแล้ว มา ทำที่ขุดดินเลย ไป ได้เวลา ตัด ขุด ดินไปขุดเลยครับ ชิบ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 ไม่ได้ตัดเพลง <laughs> ก็พูดอย่างนี้แหละ โอเคครับซึ่งผมจะตัดดินเพราะว่าผมจะต่อไปตรงกลางใช่ป่ะแล้วผมก็สร้างบ้านแบบ เอาอย่างนี้สร้างเป็นแบบ องค์ประกอบมันก่อนอ่ะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงบ้านด้วย ชิบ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  โหหนึ่งชุดก็มี2อัน น่าจะครบนะน่าจะได้อยู่ปะ ได้เวลาแล้ว ปะเอาตรงสักตรง นี้ ก็กดชิปต่อไปต่อ ไป เดี๋ยวในอนาคตไม่ที่ EP หน้าผม แบบ EP ที่2ผมอาจจะต้องไอ้นั่นนะครับอาจจะต้องเป็นจาร่าเป็นไก่อยู่จนกว่าผมจะเสร็จอ่ะ ผมจะกลายร่างเป็นอย่างอื่น อ่ะอ๋อวางไม่ได้แล้วบล็อกหมด ก็วางอย่างนี้ ลอยประมาณนี้พอนะไม่ต้องลอยไกลมากจะได้เห็น ตรงป่ามั่งครับ นี่ ก่อนอื่นผมจะนั่นก่อนเลย ปูพื้นก่อน เดี๋ยวโอ้ย ปูพื้น ปูไป ปูจริงๆเบสเรามาทำอย่างนี้ได้นะ ผมทำอย่างนี้ดีกว่า แต่ไม่อยากทำหรอกมา ผมได้ไข่เฉยว่ะ <laughs> ได้ไข่ว่ะนะ ได้ไข่แต่ไม่ได้ลูกไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วช่างมันนะครับไม่ใช่เรื่องของเรา เรามาเป็นไก่เราเอาชีวิตรอดเราไม่ได้มาอยู่เป็นครอบครัวไปต่อครับ วางไปเรื่อยๆเนี่ยว้าวสวัสดีปลาหมึก ทำอะไรตรงนั้นน่ะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละแล้วก็กรอบอย่างนี้ วงกลมอย่างนี้ไปก่อนสี่เหลี่ยมอย่างนี้ มา อะไรครับเนี่ย พอดีเลยครับผมบอกต่อบล็อกพอดีเลย ต่อบล็อกมาพอดีเลย ใหญ่ปะเฮ้ยทำไมมันดูเล็กวะ นี่ครับมีอะไรบอกผมทำนี่นี่ เป็นทางสองทางนี้นะครับแล้วก็ลงไปเก็บดิน แล้วก็ทำเป็นวงกลมอีก ตรงนี้ นี่นะครับผมจะจบคลิปแล้ว โอเคนะครับนะจบประมาณนี้ไปก่อนละกันเนาะ ซึ่งผมก็ทำยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวต่อ EP หน้านะครับโครงสร้างของมันในบ้านเนาะ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆ ก็สำหรับโอ้โหทำไมไก่มันไม่มองหน้าจอวะก็สำหรับในครั้งนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้ไปก่อนละกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองบ๊ายบายบ๊ายบาย ก่อนอื่น นี่ครับนี่ครับ <laughs> หน้าไก่ที่แท้จริง บ๊ายบาย